สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีระกา ในหัวข้อที่ว่าคนที่เขาโกงคุณ คนที่หักหลังคุณ คนที่เป็นเพื่อนสนิทใกล้ชิดกับคุณเลยนะ คนที่เข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจกับคุณเนี่ย ตอนนี้คุณก็จะได้รู้คำตอบว่าคุณจะคบต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะ ในความสัมพันธ์นี้ พลังงานของไพ่สี่ถ้วยแล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วย บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นทุกข์แบบว่า เอ่อ กับพฤติกรรมของใครบางคนที่มองเห็นเขาเป็นเหยื่อ แล้วก็เอาเปรียบในความจริงใจของเขานะ อันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ว่า เอ่อในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณเจอในเรื่องอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าในเรื่องของ เอ่อเงินทองผลประโยชน์การที่ใครเข้ามาชักชวนคุณให้ไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรบางอย่างร่วมกัน นะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ เจ็ดถ้วย ไพ่อันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการ โกหกหลอกลวง สร้างภาพปิดหูปิดตาหรือว่าเป็นตัวแทนของ ข้อเสนอ สิ่งที่ใครบางคนจะเอาเข้ามา เป็นเหยื่อล่อให้คุณมาติดกับดัก หรือว่าเขาจะใช้สิ่งนี้เพื่อ เอ่อ หลอกลวงสร้างภาพให้คุณตายใจ ให้คุณเอ่อ ไว้เนื้อเชื่อใจเขาให้คุณเนี่ย หลงเชื่อเขาเซ็นสัญญา ทำงานหรือว่าทำอะไรร่วมกับเขา นะแต่ทีนี้ พลังงานของไพ่ เจ็ดถ้วยเนี่ย มันก็มีทั้งในเรื่องเงินทองผลประโยชน์อะไรที่เขาจะเอามาหลอกล่อคุณ และในเวลาเดียวกัน ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีคนคนนี้ อาจจะเป็นพวกตัวปลอมนะไม่ใช่คนจริงๆเป็นอาจจะเป็นเพจปลอมที่เขาสร้างขึ้นมานะเหมือนพวกสแกมเมอร์อันนี้หนึ่งละคุณจะต้องระวังนะ สองถ้าเกิดว่าคุณคบกับใครในความสัมพันธ์ คุณก็จะต้องระวังว่าคุณอาจจะเป็นแค่ตัวเลือกของใครบางคนก็ได้ นะใครบางคนที่อาจจะเข้ามาทำดีกับคุณให้ความหวังกับคุณ เข้ามาจีบคุณมาตีสนิทกับคุณนะ อาจจะมีเหตุผลหรือว่ามีเจตนาบางอย่างก็ได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังจากตัวคุณ เขาก็เลยเหมือนกับว่าสร้างภาพแล้วก็พูดอะไรที่เป็นการโกหกให้ความหวังคุณ อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องระวังเพราะว่า เอ่อ ตัวแทนของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย ถ้าเป็นในด้านบวกก็หมายถึงสิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณรอคอยนะ มันจะได้หรือไม่ได้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับไพ่ที่อยู่โดยรอบ พลังงานโดยรอบนะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาพูดถึงไพ่ใบเดียว แล้วก็จะบอกว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังรอคอย มันไม่ใช่ โดยเฉพาะถ้าเราจะมาพูดกันเป็นเรื่องราวเป็นสตอรี่นะ ที่ตอนนี้คุณกำลังรับมืออยู่กับปัญหา หมายความว่า ถ้ามันมีไพ่สี่ถ้วยที่คุณนั่งอยู่ตรงเนี้ยหันหลังให้กับคนคนเนี้ย ก็หมายถึงว่าตอนเนี้ยคุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณถูกหลอก คุณถูกเอาเปรียบในความจริงใจนะ คุณให้โอกาสกับใครบางคนมานาน แต่เขากลับเล่นเกมกับคุณนะ เขามองเห็นคุณเป็นเหยื่อ อะไรประมาณนั้นเลย ทีนี้ผู้จัดก็เลยจะต้องทายความหมายของไพ่ใบเนี้ยไปในด้านลบนะ เพราะโดยเฉพาะมันมีพลังงานของไพ่ดาบ ไพ่ดาบเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะได้รู้ความจริงบางอย่าง ที่ใครเขาปกปิดกับคุณนะ ที่เขาสร้างภาพกับคุณ เขาไม่พูดความจริงทั้งหมดกับคุณ เนี่ย เป็นสิ่งที่คุณจะได้รู้นะคำตอบ แล้วทำให้คุณเนี่ยนั่งหันหลังให้กับตรงเนี้ย นั่งคิดทบทวนว่าคุณจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์อันนี้กับคนคนนี้ หลังจากที่คุณได้รู้คำตอบอันนี้แล้วนะ เพราะว่าอะไรตัวแทนของไพ่แปดไม้เท้า แล้วก็ไพ่เดอะซันเนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่บ่งบอกได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะต้องถึงจุดจบ อาจจะต้องมีการเลิกลาแยกทางไปกันคนละทางต่างคนต่างไปนะ ไพ่เดอะซันบอกให้เราได้รู้ว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเอาเปรียบในความจริงใจนะ เพราะว่าในความหมายในอีกด้านหนึ่งของไพ่เดอะซันเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานบวกก็จะพูดถึงแต่เรื่องดีๆนะ โอกาสที่คุณจะได้รับ ใครบางคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าทางออกที่คุณจะได้เจอนะ กับเรื่องราวดีๆ ถ้าว่าคุณจะต้องมีการจบแล้วก็มีการหันหลังให้กับใครบางคนในความสัมพันธ์นี้หลังจากที่คุณได้ทนคนคนนี้มานาน คุณพยายามยอมรับปรับตัวทำใจแล้วทุกอย่าง แต่ถ้าว่าคุณไม่ได้รับความร่วมมือ ใครบางคนอาจจะยิ่งใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เราก็ยิ่งอยู่กันตรงนี้ บางทีเขาก็ใช้ อำนาจ ในแบบที่ว่า เอ่อ ชอบลำเลิกบุญคุณ ชอบทวงบุญคุณนะ และเขาก็คาดหวังว่า คุณเนี่ยจะต้องยอมรับ ทำใจได้กับ ทุกสถานการณ์ แล้วก็สิ่งที่เขา เอ่อปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมนะ หรือการกระทำที่ไร้มารยาทที่เขาพยายามยัดเยียดให้กับคุณ แล้วเขาคาดหวังว่าคุณเนี่ยจะต้องทนตรงนี้ได้ ยอมรับสภาพ เอ่อตัวคุณเองได้นะ อันนี้เนี่ย เอ่อ เขาอะคิดผิด ถ้าเกิดว่าใครบางคน ที่ รู้ตัวเองนะว่าคุณน่ะทำ ในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร คุณต้องยอมรับผิด ยอมคิดที่จะแก้ไขนะ เพราะอะไร ในเร็วๆนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีเจตนาไม่ดี นะ คุณคิดไม่ซื่อ หรือว่าคุณคิดที่จะปิดหูปิดตาใครบางคน คุณคิดที่จะหลอกใช้เขา คุณคิดที่จะโกงเขานะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ เจ็ดถ้วยเนี่ย มันเป็น ถ้าในมุมมองของผู้จัดเนี่ย จากที่ผู้จัดได้เรียนรู้อันนี้มานานเนี่ย เหมือนกับว่าใครบางคนนะจะต้องทนกับความเจ้าเล่ห์ นะ ทนกับ เอ่อ ทนอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่เขา เหมือนกับว่าจะต้องแลกมากับสิ่งที่เขาคาดหวัง อาจจะต้องมีผลตอบแทนอะไรบางอย่าง แต่ก็มีบางสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียใจ แล้วก็เอิ่มรู้สึกว่าเขาจะต้องทนกับไอ้สิ่งที่เขาจะต้องแลกมา เอ่อในสิ่งที่เขาคาดหวังอันเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะฝืนกับความรู้สึกเขาก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาต้องทนอยู่กับใครบางคน เพราะว่า เขาได้รับความช่วยเหลือนะ ทนเพราะว่าเขามี บ้านมีที่อยู่อาศัยนะ แต่ว่าคู่ครองของเขาบางทีก็อาจจะ มองหา เอ่อ คนนู้นคนนี้เข้ามาเป็นเอ่อคู่แข่งในความสัมพันธ์นะ ผู้จัดต้องพูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่แปดไม้เท้าด้วย อันนี้เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ย้ำเตือนให้คุณได้ รู้แล้วคุณจะต้องเตรียมใจเลยกับ เอ่อสถานการณ์เหล่านี้ที่ว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนก็อาจจะดึง เอ่อใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือในเวลาเดียวกันเขาอยู่กับคุณเนี่ย เขาก็ยังสอดสายมองหาคนนู้นคนนี้อยู่ ยังแบบยังให้ท่ายังเปิดโอกาสให้คนอื่นอยู่ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อคุณก็รู้แหละว่าการที่คุณอยู่ด้วยกันตรงเนี้ย เป็นเพราะว่าผลประโยชน์นะในเรื่องความรักความ ผูกพันตอนเนี้ยคุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณ ถูกหลอกใช้นะ เขามองเห็นคุณเป็นเหยื่อตอนนี้ คุณเริ่ม คุณเริ่มท้อแล้วคุณเริ่มหมดความอดทนแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งพลังงานของไพ่หนึ่งดาบเนี่ย คุณได้มองเห็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วมันก็เลยทำให้คุณหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้อีกแล้วกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่ใครบางคนพยายามอาจจะพูดให้ความหวังคุณ อาจจะยังแบบว่าอะไรอะหมดความรักกับคุณแล้วแต่ยังก็ ยังไม่กล้าที่จะเลิกกับคุณก็ยังอยากที่จะคบกับคุณยังอยู่ไปอย่างนี้แต่ในเวลาเดียวกัน ก็มองหา เอ่อ คนรักใหม่มองหาความสัมพันธ์ใหม่มองหาเหยื่อรายใหม่ถ้าเกิดว่าคุณจับได้แล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้ แล้ว เขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง เขาไม่คิดที่จะปรับปรุงความสัมพันธ์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นความเคยชินของเขาไปซะแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่าให้คนคนนี้ มาอยู่ตรงนี้กับคุณช่วยเหลือคุณ เอ่อในการทำมาหากินหรือว่าเป็น ที่หวังเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้เนี่ยนะบอกได้เลยว่าคนคนนี้เขาไม่ได้มีความคิดแบบนั้นนะ เขามีแต่ความคิดที่ว่าเขามองหาคนที่จะมายกระดับ เอ่อความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้นหรือเขามองหาคนที่จะมา ให้ความสุข ให้ในสิ่งที่เขาคาดหวังอะนะเพราะว่าคนคนนี้เอาจริงๆถ้าคุณอยู่กับเขามานานคุณก็จะรู้แล้วล่ะว่าเขาอยู่กับคุณตรงนี้เพราะผลประโยชน์สิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณเลย คุณได้รู้แล้วนะ แล้วทีนี้ในเหตุการณ์นี้มันอาจจะต้องมีการจบมีการเลิกลาแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นในลักษณะนี้ก็ ให้คุณทำใจเหอะว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น ก็หมายความว่า คุณก็จะได้พบทางออกที่ดีนะเพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะคุณได้ให้โอกาสกับคนคนนี้มานาน ทั้งๆที่คุณก็รู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงแต่ทีนี้พลังงานของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าถ้าคุณไม่เจอสถานการณ์หนักๆหรือว่าคุณไม่เจอสถานการณ์บังคับ คุณก็ยังไม่อยากที่จะตัดสินใจคุณกลัวการเปลี่ยนแปลงคุณกลัวการเริ่มต้นใหม่ฉะนั้นมันก็เลยอาจจะมีสถานการณ์บังคับเกิดขึ้นที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะต้องจบแล้วก็มีการหันหลังให้กันเพราะหนึ่งอาจจะเป็นการกระทำที่ไร้น้ำใจอาจจะเป็นการกระทำที่ใจร้าย ของเขาที่มองเห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือกเป็นแค่ทางผ่าน พอถึงเวลาเขาก็เลือกที่จะไปจากคุณเมื่อเขาเจอใครใหม่ ทีนี้ก็ ถ้าเกิดว่ามันจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะ คุณก็รู้ตัวของคุณเองดี ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเลือกอะเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เลือกที่จะไม่ตัดสินใจทั้งทั้งที่ ความรักความสัมพันธ์อะมันย่ำอยู่กับที่มันมองไม่เห็นการเติบโตแต่คุณมองเห็นแล้วว่าคนคนนี้หลอกใช้คุณ อยู่กับคุณเพราะว่าผลประโยชน์สิ่งที่คาดหวังแล้วพอคุณจับได้ คุณหยุด ที่จะให้ในสิ่งที่คุณเคยให้เขาสิ่งที่เขาเคยได้รับจากคุณมาตอนนี้เขาก็จะหันหลังให้คุณโดยที่ไม่มีเยื่อใยอะไรเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับคุณด้วยความรัก เพราะเขาอยู่กับคุณเพราะสิ่งที่เขาได้รับจากคุณนะ อันนี้ผู้จัดไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหน นะยังไงก็แล้วแต่คลิปวิดีโอนี้ผู้จัดหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยอย่างน้อยก็ช่วย เตือนสติคุณช่วยให้คุณเนี่ยได้ตื่นรู้ ได้เอ่อยอมรับทำใจกับ เอ่อสถานภาพที่คุณเป็นอยู่หรือว่ายอมรับทำใจกับเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าคุณเลือกที่จะไม่ตัดสินใจ ก็ตามนะคุณเลือกให้สถานการณ์เป็น เอ่อสิ่งช่วยตัดสินใจให้กับคุณเร็วๆนี้มันก็จะมีเกิดขึ้นได้นะเพราะว่า พลังงานของไพ่เดอะซันเนี่ย ถ้าไม่คุณก็เขา นะ อาจจะเลือกที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์อันนี้ บางทีอาจจะเป็นคุณที่ทนไม่ไหวคุณก็เลือกที่จะเดินออกจากตรงนี้เพราะคุณเบื่อ ที่จะอยู่กับคนที่ไม่จริงใจคุณคาดหวังพึ่งพาอะไรไม่ได้ หรือไม่เช่นนั้น ถ้าไม่เป็นคุณนะ ที่เดินออกจากตรงนี้หรือว่าเป็นคุณที่เลือกที่จะทนอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์ ก็อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่ว่าพอเขาเจอใครใหม่เขาก็เลือกที่จะไปจากคุณนะอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนในเรื่องการงานนะถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะทนอยู่ตรงนี้เพราะว่าคุณ ไม่มีทางออกไม่มีทางไปแล้วคุณก็ยังมีสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ตรงนี้ แต่อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะต้องแลกมากับบางสิ่งที่เจ็บปวด ที่บางครั้งคุณอาจจะเจอในเรื่องของการโกหก ในเรื่องของการถูกด้อยค่าแล้วก็ เอ่อใครบางคนเนี่ยอาจจะไม่รักษาคำพูดด้วยก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Sun ที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวเนี่ย คนคนนี้เขาอาจจะทำดีสร้างภาพเพื่อหลอกใช้คุณเท่านั้นเอง พอถึงเวลาแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนคำพูดไม่รักษาคำพูด สิ่งที่คุณ เคยดีหรือว่าสิ่งที่คุณจริงใจทำอะไรให้ใครเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่จดจำกับเขาหรอกนะ ก็ ผู้จัดก็อยากให้คุณมีสติแล้วก็ตรวจสอบ เอ่อ คนใกล้ตัวของคุณให้ดีในเรื่องความคิดเจตนาของเขานะไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องการงานอาจจะเป็นเจ้านายคุณอาจจะเป็นเพื่อนฝูงคุณ ที่คุณทำธุรกิจทำธุรกรรมอะไรร่วมร่วมกันบอกได้เลยถ้ามีพลังงานของไพ่เดอะซัน แล้วก็ไพ่เอ่อเจ็ดถ้วยนะ คุณจะมีปัญหาถึงขั้นที่ว่าหันหลังให้กัน แล้วบางคนเนี่ย ถ้าเรื่องมันเลวร้ายขนาดที่ว่ามันเป็นเรื่องของเงินทองที่คุณทำอะไรร่วมกันแล้วคุณรู้ว่าคนคนนี้ ตั้งใจที่จะโกงคุณตั้งใจที่จะชักนำคุณไปในทางที่ผิด เพื่อปิดหูปิดตาคุณเพื่อตั้งใจที่จะโกงคุณอันเนี้ย ไพ่หนึ่งดาบก็เป็นตัวแทนของในเรื่องการเผชิญหน้ากันในเรื่องทางกฎหมายด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังในเรื่องการที่ใครบางคนมาชักชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้น นะหรือว่าไปร่วมงาน อะไรกับเขาเนี่ยบางทีคุณอาจจะถูกโกง นะอาจจะถูกหักหลังได้ ขอให้คุณเนี่ย เอ่อ รอบคอบในเรื่องเอกสารสัญญาหรือว่าคุณจะต้องมีพยานแล้วก็จะต้องมีหลักฐานอะไรไว้เผื่อวันข้างหน้าถ้ามันเป็นเงินจำนวนเยอะอะที่เขาโกงคุณคุณก็จะได้ใช้สิ่งนี้เนี่ยเอาไว้เป็นหลักฐานในการต่อสู้กัน ใน ศาลหรือว่า ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ในลักษณะนั้นนะนะที่ว่าจะต้องมีคดีความกัน เพราะว่าผู้จัดกลัวว่าใครคนใดคนหนึ่งในเหตุการณ์เนี้ย อาจจะต้องเอ่อ ลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาเอ่อถูกโกงถูกเอาเปรียบ หรือบางคนก็อาจจะ แค่แบบว่าหันหลังให้กัน นะแต่คุณอาจจะต้องเสียทั้งมิตรภาพแล้วก็เสียทั้งทรัพย์สินที่คุณไว้ใจใคร นะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลยแล้วคุณก็ต้องตรวจสอบ ความคิดการกระทำของตัวคุณด้วยว่าคุณจะไปทำแบบนี้กับใครหรือเปล่านะเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะเสีย ความสัมพันธ์ที่มีค่านะคนที่จริงใจคนที่เขาอยู่ตรงนี้กับคุณแต่คุณกล้าทำกับเขานะ อย่างเก่งถ้าเขาไม่ทำอะไรกับคุณเนี่ยคุณก็ จบความสัมพันธ์กับเขาไป ซึ่งเอาจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้แคร์ไอ้เรื่องพวกนี้แต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องคดีความ บางคนเขาอาจจะไม่ยอมก็ได้ นะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ